สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นวันนี้เวลาใหม่นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้มาเหลียวไปข้างหลังดูเศรษฐกิจบ้างนะครับหลังจากการเมืองร้อนแรงเศรษฐกิจตรวจสอบจับชีพจรตอนนี้เป็นยังไงกับรองนายกรัฐมนตรี korbsak สภาวสุครับสวัสดีครับท่านรองนายกครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์
ก็ต้องถามว่า เอ ดี บี นี่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าเขาประเมินว่า จี ดี พี ปีนี้ไทยติดลบสองพอมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะไป สี่ถึงห้า การเมืองซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้จะเดินไปถึงจุดไหนเนี่ยคุณ korbsak ประเมินยังไง
ผมมองว่าถ้าจบเร็วดี
อืม
นะครับถ้าหากว่าช้าเนี่ยมันเสียหายมาก
ครับ
จบเร็วเนี่ยจะไปทางหนึ่งทางใดเนี่ยก็ขอให้จบเร็ว
อืม
ประเด็นที่สองก็คือจิตวิทยา
ครับ
แย่
อืม
นะครับ
อืม
การลงทุนปกติเนี่ยปัญหาน้อยเพราะว่าเป็นเรื่องของระยะยาว
ครับ อืม
เอ่อ ท่องเที่ยวแย่
ครับ
น่าสงสารท่องเที่ยวเพราะว่าทำท่าจะดีขึ้น
อืม ทำท่ายังไง
ก็เดิมนี่ติดลบอยู่ยี่สิบ
อืม
พอเดือนเดียวการมันติดลบสิบเอ็ด
คือติดลบน้อยลงละ
ร้อยลงไปเกือบสิบ
ก็แปลว่าเริ่มบวกละ
ใช่เริ่มทำท่าจะบวก
ถ้าเรามองจากที่มันติดลบลึกๆเนี่ยนะฮะอืม
ครับ ครับบวกไปสิบจากลบยี่สิบ
อืม
นะวันนี้ก็ผมว่าสงสัยจะดิ่งลงไปอีก
ฮะ
คือคนจะมาเที่ยวเนี่ยเขา มีที่เที่ยวเยอะครับ
ครับ
ถ้าหากว่ามาแล้วจะต้องเสี่ยงหน่อยเขาไม่มาเลยแล้วตัดสินใจได้เร็ว
อืม อืม
ส่วนการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ใช้เวลานาน
ครับ
การเมืองเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
ครับ
อ่าการลงทุนก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่
ตอนนี้เฉพาะหน้าคือจี
แต่ว่าการลงทุนภาคเอกชนจะแย่นะฮะเพราะภาคเอกชนนี่เขาต้อง
คือตอนตอนนี้ตัดสินใจจะเข้ามาความจริงยากอยู่แล้วเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ยิ่งมีปัจจัยการเมืองทำให้ตัดสินใจ
ต้องคิดหนัก
คิดหนักขึ้น
คิดหนักคิดหนักขึ้น
ก็มีอยู่ท่องเที่ยวมีอยู่เรื่องจิตวิทยาประชาชนเรื่องจับจ่ายใช้สอย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องการลงทุนภาคเอกชน
ครับการลงทุนภาครัฐไม่มีไม่มีปัญหา
ที่ซ้ำเติมเข้าไป อ่าเป็นปัญหาไหม
รัฐบาล
เอ ดี บี บอกว่าพอการเมืองอย่างนี้รัฐบาลไม่ทำงานยากหรือว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามเนี่ย
เอ ดี บี ก็คิดเร็วนะคุณสรยุทธ์
มาตรการจะกระตุ้นออกไปเนี่ยมันมันออกไม่ได้
ครับแต่ เอ ดี บี ก็คิดเร็วนะเพราะเพิ่งเพิ่งมีปัญหาทางการเมืองสองสามวันเอง
อืม ใช่ฮะ
ออกมาเร็ว
อืม
แสดงว่าเป็นตัวเลขจากความรู้สึก
ครับ
มากกว่าตัวเลขทางวิชาการ
เออ
ครับ
รัฐบาลไทยเองประเมินยังไง
แบบที่ผมว่าเนี่ยเราเราไม่รู้
ท่านท่านรองท่านรองนายกบอกว่าจบเร็วเนี่ยดี
จบเร็วนี่มันดีดีที่มันจบ
ไม่รู้ไม่ว่าจะข้างหนึ่งข้างใดเนี่ยนะ
ครับครับ
เอออันนี้พูดแบบเศรษฐกิจนะฮะ
ขอให้จบเร็ว ครับ
เออแต่ถ้าไม่จบ
ถ้ามันนานเนี่ยมันมันเรื้อรังนี่มันเหนื่อยมากเลย
อืม
ครับประเด็นก็คือว่าเมื่อ ท่องเที่ยวไม่ดี
ครับ
ส่งออกนี่ไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ท่องเที่ยวก็ไม่ดีคนว่างงานจะเยอะ
อืม
ว่างงานก็จะเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้นกล้าอาชีพของเราจะรองรับไม่ไหว
อืม ครับ
ครับ
อืมพูดถึงต้นกล้าอาชีพวันนี้เป็นวันแรกที่ไปรายงานตัวนะครับเพื่อจะฝึกอาชีพ
ครับ ครับ
หลังจากรับสมัครรุ่นที่หนึ่งไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะคือวันนี้วันที่หนึ่งเองก็รายงานตัววันแรก ก็จะเริ่มฝึกงานกันแต่ก็เริ่มมีคนบ่นมาแล้วทำไมยังไม่ได้เงินค่าฝึกอาชีพ
ก็จริงๆฝึกก็ต้องฝึกให้ครบหลักสูตรนะฮะ
อืม
ต้องอยู่สองอาทิตย์ถึงจะรับเงินต้องอยู่สี่อาทิตย์ถึงจะรับเงิน
ครับ คือครบหลักสูตรก่อนถึงเอาเงิน
ใช่ครับไม่ใช่มา
ไม่ใช่มาวันแรกของการฝึกแล้วก็เอาเงินเลย
ไม่ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ใช่ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มทักษะวันเดียวทำได้นะ
ฮะ
มันต้องใช้เวลาหลักสูตรก็สองอาทิตย์เป็นอย่างต่ำอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
ภาคเอกชนเขาบ่นดังๆว่าไปทุ่มให้กับ ชาวบ้านทั่วไปอย่างนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งไม่มาสนใจภาคเอกชนเขาเรียกว่าโครงการต้นกล้าอาชีพสาขาย่อยคือชะลอการเลิกจ้าง
ใช่ครับ
ไปช่วยแต่คนที่ตกงานแล้วแต่ไม่ช่วยประคองคนที่ยังทำงานอยู่เข้าไปฝึกช่วยจ่ายเงินจะได้ทำให้เขาไม่ปลดไม่ตกงาน
ความ ความจริงไม่ใช่สาขาย่อยอ่ะเกิดจะเป็นสาขาใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มาก
อืม ครับ อืม
เพียงแต่ว่าภาคเอกชนมีอยู่สองภาค
ครับ
มีภาคเอกชนรายใหญ่
อืม
กับภาคเอกชนที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี
ครับ
เอส เอ็ม อี ไม่บ่นหรอกครับ
อืม
เพราะว่ามาตรการของเราเนี่ยเราบอกเราช่วย เอส เอ็ม อี ก่อน
ครับ
ถ้าหาเงินเหลือเราถึงจะไปช่วยรายใหญ่
อืม
รายใหญ่ก็เลยหงุดหงิดเล็กน้อย
ครับ
ครับเป็นเท่านั้นเอง
อืม ฮะ
นะครับแล้วเวลานี้
ตัวเลขมีจริงๆใช่ไหมว่าตกลงได้ได้ไปถึง
มีครับมี เอส
มาตรการชะลอการเลิกจ้างหรืออย่างไอ้ต้นกล้าอาชีพเนี่ย
ก็กำลังจะเข้ามาประชุมครั้งหน้าก็เคาะได้เลย
ฮะ
เคาะได้เลย
เออ
ครับมีเวลานี้ก็เกือบหมื่นคนแล้ว
ครับ
ครับ
หมายถึงว่าต้องตรวจสอบมากกว่าปกติ
ว่า ต้องตรวจสอบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะปลดจริงหรือเปล่า ถ้าอยู่ดีๆเขาเข้ามาโครงการเฉยๆแล้วบอกว่าเขาไม่เขาบอกว่าเขาจะปลดแต่จริงๆแล้วเขามียังมีใบสั่งซื้อเยอะแยะไปหมดส่งออกก็ยังส่งออกได้ตามปกติไอ้อย่างนี้เราก็บอกว่าต้องขอไว้ก่อน เราต้องเอาคนเดือดร้อนก่อน
อืม คือเอกชนจะเข้ามาขอให้รัฐช่วยจ่ายเงินเดือนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นดูอะไรนะดูออเดอร์ว่าคุณตกจริงไหม
คุณตกจริงไหมถ้าคุณเป็นโรงแรมเล็กๆเนี่ยโรงแรมของคุณเนี่ยไม่มี booking เลยเคยมีอยู่ถูก
อืม
cancel ไปหมด
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็ก็มองเห็นชัด
ฮะ
ว่าว่ามันใช่นะครับเราก็ช่วยได้ทันที
อ่า อ่าแต่ถ้าเกิดออเดอร์ยังล้นเหลือเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็น
ครับแล้วก็เงินกู้ก็ไม่มีใช้เงินสดได้สบายๆไม่ได้เป็นหนี้แบงก์เลยอะไรเงี้ยหลักฐานมันไม่มีชัดเจนเนี่ยเราก็ต้องขอไว้ก่อน
อืม พูดง่ายๆคือเข้าไปดูฐานะการเงิน
ใช่ครับ
อันนี้คือการกำหนดลำดับความสำคัญของชะลอการเลิกจ้างว่าถ้าถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ๆก็ค่อนข้างจะต้องเป็นล็อตหลังๆเพราะว่าคุณยังพอช่วยตัวเองได้
ก็เราก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่เราอยากจะช่วยทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีเงินจำกัดเราก็ต้องดูอยู่ว่า
อืม
เอส เอ็ม อี เขาเดือดร้อนแค่ไหน
ครับ
ทีนี้กลับมาทางการเมืองว่ามีปัญหาอย่างนี้ผมว่า
อืม
เอส เอ็ม อี โรงแรมเล็กๆนี่เดือดร้อนหนักขึ้นมากขึ้น
อืม ฮะ
ครับ
เออ
มันก็จะไปไม่ถึงรายใหญ่
ฮะ
ครับ
คุณคุณ korbsak หวั่นไหวไหมฮะคุณทักษิณอย่างวิดีโอลิงก์ว่าคนที่ตกงานคนที่ทำมาหากินไม่ดีให้มาชุมนุมดีกว่า
ผมก็บอกไปเมื่อเช้านี้ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปเหมือนกัน
อืม
บอกว่าสำหรับผมผมบอกว่าให้มาต้นกล้าอาชีพดีกว่า
อืม
นะครับตกงานอย่าไปชุมนุมเลยตกงานตกงานแล้วเรามาฝึกทักษะเราเอง
อืม
รัฐบาลก็จ่ายเงินให้
ครับ
ต้นกล้าอาชีพเวลานี้มีคนสมัครอยู่แสนกว่าคนประกาศรุ่นหนึ่งไว้ไม่ได้หมายความว่ารุ่นหนึ่งสองหมื่นเก้า
ครับ อืม ฮะ
อีกเหลืออีกเจ็ดหมื่นกว่านี่ไม่มีไม่ใช่
อืม
ได้หมดทุกคน
คือที่ลงทะเบียนเนี่ยถ้าเข้าคุณสมบัติได้หมด
ได้หมด ได้หมดทุกคนถ้ายังไม่เกินห้าแสน
อืม
ครับได้หมดครับ
ฮะเพียงแต่แล้วทำไมถึงออกไปสองหมื่นกว่าก่อน
ก็เราฝึกไม่ทันไงฮะเดือนหนึ่งเราฝึกได้ประมาณสามหมื่น
อ๋อ
เราต้องค่อยๆไล่ฝึกไปเรื่อยๆครับ
อ่าก็คือหลักสูตรกับการฝึกเนี่ยต้องมีมีจำกัดอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ทยอย
ต้องทยอยครับครับเพราะบางหลักสูตรก็โอ้โหเต็มเอียดไปหมดเลย
ฮะ
ทุกคนอยากจะมาฝึกหลักสูตรนี้หมดก็ต้องรอให้รุ่นหนึ่งจบไปก่อนแล้วก็รับรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่เพราะฉะนั้นท่านที่ไปลงทะเบียนไว้เนี่ยถ้าท่านตรงตามหลักเกณฑ์นี่ไม่มีปัญหา
อ่า คือได้ทุกคน
ครับได้ช้าได้เร็ว
ได้ช้าได้เร็วเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็รวมถึง เอส เอ็ม อี
เอส เอ็ม อี เนี่ยตามตัวเลขปัจจุบันเนี่ยน่าจะได้ครบหมดถ้าหากว่าต่ำหมื่นนะฮะ
อ่า
ถ้าหากว่าต่ำหมื่น
เอส เอ็ม อี นี่คือขนาดเล็กขนาดกลางซึ่งช่วยตัวเองลำบากขอตรวจสอบฐานะนิดนึงดูออเดอร์จริงๆ
ก็ ก็นับสองร้อยลงมานับสองร้อยลงมาสองร้อย
ลูกจ้างสองร้อยคนลงมา
ใช่ครับ
ถือเป็น เอส เอ็ม อี
ใช่ครับ
อันนี้บอกเลยว่าที่ส่งเข้ามาแล้วถ้าไปตรวจสอบเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องออเดอร์มันหายจริงๆ เงินกู้มีปัญหาจริงๆได้หมด
ได้หมด
นะฮะ
ครับได้หมดขนาดใหญ่เนี่ยเราขอพิจารณาทีหลังแต่ไม่ใช่ไม่เราเราไม่พิจารณา
อืม ครับ
ขนาดใหญ่อาจจะมีลูกจ้างพันคน
อืม
แต่อาจบอกจะปลดเพียงห้าสิบ
ครับ
หรือปลดเพียงร้อยหนึ่งหรือปลดเพียงสองร้อยอันนี้ก็คุยได้
อืม ครับ เออ
ครับคุยได้
ฮะมันมาอีกตัวหนึ่งผมถามเร็วๆนะฮะความจริงมีหลายเรื่องที่จะคุยกันเวลาสั้น
ครับ ครับ ครับ
เช็คช่วยชาติเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการจะเรียบร้อยหน่อย
ครับผม
ประกันสังคมวุ่นวายหน่อย
นะต้องขอต้องขอโทษตรงนี้เพราะว่าทำให้เดือดร้อนกันพอสมควร
แต่ว่าในที่สุดเนี่ย อ่าก็จะมีหลายล็อตเนี่ยนะฮะสุดท้ายตอนนี้รีบไปลงทะเบียนผมบอกทุกวันก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในมาตราสามสิบแปด
ครับ ครับ
ซึ่งถูกออกจากงานหรือต้องออกจากงานมาไม่เกินหกเดือนเนี่ยอันนี้ได้แต่ต้องไปลงทะเบียนจะเป็นล็อตสุดท้าย
ครับ ครับ
แต่มันมีหกกลุ่มสุดท้ายเนี่ยที่ครม.เพิ่งมีมติไม่นานเขาบอกเขายังไม่ได้เลย
ครับอนุมัติเงินเรียบร้อยแล้ว
ทหารเกณฑ์ครูเอกชน
อนุมัติอนุมัติเงินเรียบร้อยแล้วพันหนึ่งร้อยล้าน
อืม ฮะ
ห้าแสนห้าหมื่นคนแต่ว่ายังไม่นิ่งว่าเป็นใครบ้าง
อืม ครับ
หน่วยงานเนี่ยมีหน้าที่ ผมบอกว่าผู้นำคือเบอร์หนึ่งของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะต้องรีบ
รัฐวิสาหกิจด้วยนะฮะพนักงานรัฐวิสาหกิจด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ รัฐวิสาหกิจองค์กร มหาชนบางส่วนนะครับ
อืม
ครูที่อยู่นอกระบบ
ครับ
นะครับเยอะครับผมมีมีรายละเอียดอยู่เนี่ยเยอะมากเลยครับ
อืม ฮะ ฮะ
แน่นอนครับข้าราชการ
ฮะ อืม
ทหารเกณฑ์นะครับทหารเกณฑ์นี่ก็
ครับ อืม
จำนวนก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อย คนเป็นใครบ้างต้องรีบส่งเข้ามานะครับปกครองท้องถิ่นองค์กรปกครองท้องถิ่นอีก
ครับ อืม
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน
นี่ตัวข้อมูลยังไม่เข้ามาเหรอฮะ
เป็นใครบ้าง เขามีหน้าที่ต้องรีบส่งเข้ามาเพื่อเอาคอรมอเข้าคอรมออีกครั้งหนึ่ง
เออ
แล้วผมอยากจะเอาเข้าวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยเพราะเงินเรามีแล้วไงครับ
อ๋อถึงวันนี้นี่ยังรายชื่อยังไม่เข้ามา
รายชื่อยังไม่เข้ามา เขาต้องมีรายชื่อว่าเป็นใครบ้าง
ใช่ฮะ
เขาจะใช้วิธีการเขาควรจะใช้วิธีการแบบหน่วยราชการ
อืม
ก็คือไม่ต้องรอให้ลงทะเบียนเพราะคุณมีรายชื่อคนเหล่านั้นอยู่แล้ว
ฮะ มันเกือบจะอัตโนมัตินะฮะอย่างรัฐวิสาหกิจนี่ชัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
องค์กรตามรัฐธรรมนูญนี่ก็ชัด
ใช่ครับครับ
นะฮะ ทหารเกณฑ์ก็น่าจะชัดพอสมควร
ทำได้หมดครับกกตมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนสำนักงานปปชหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนสตงสี่ร้อยสิบเจ็ดคน
อืม
อย่างนี้ครับเรามีแต่จำนวนซึ่งมันจะบวกลบเล็กน้อยแต่เราอยากให้ส่งรายชื่อมาให้ครบถ้ามีรายชื่อครบเนี่ยเข้าครม.ได้เลยทันที
ฮะ อืม ฮะ
ครับ
เอ๊ะรัฐวิสาหกิจยังไม่ส่งเหรอฮะผมแปลกใจ
ยังยังส่งไม่ครบ
รัฐวิสาหกิจน่าจะง่าย
ผม
ยังส่งไม่ครบ
ครับผมเข้าใจว่ายังส่งไม่ครบ
ฮะ
ครับ คือเจ้าหน้าที่ก็ครับ
เพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้บอกเลย
ใช่ครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกผมมาว่าให้ช่วยช่วยประสานงานช่วยบอกต่อๆกันไปกันหน่อยเพราะว่าเขานั่งรออยู่
ครับ อืม
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะฮะหกกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็อย่าแปลกใจเพราะว่ารายชื่อมันยังไม่เข้ามา
ใช่ครับ
ทั้งหมดนะฮะ
ครับใจเย็นๆสักนิดนึงได้แน่ครับ
อ่าผมขออนุญาตดูตรงนี้ได้ไหมฮะ
ที่เหลืองๆเนี่ยครับ
อ่านี่นะฮะนี่คือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะฮะ ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในระหว่างการครูโรงเรียนเอกชนนะฮะ ที่อยู่นอกระบบประกันสังคม
ใช่ครับ
นะฮะนอกจากนั้นบุคลากรตามรัฐธรรมนูญเช่นหน่วยงานของศาลศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปก